เฮ้ยเสร็จสักที โอ้ยสี่ทุ่มจะห้าทุ่มแล้ววะเนี่ย เฮ้ยรีบนอนดีกว่าเอ้าใครโทรมาวะเนี่ยไอ้บูมนี่หว่า ฮัลโหลไอ้บูมมีอะไรเพื่อน ฮะดูบอล นี่จะห้าทุ่มแล้วนะเว้ยบูมคู่ไหนล่ะ ฮะ อาร์เจนตินาซาอุคืนนี้เหรอเพื่อนเออได้ได้ได้เดี๋ยวไปดูเลยขอบคุณมากนะเพื่อนที่เตือน เฮ้ยจบสักที เฮ้ยตีสามกว่านี่หว่า โหมืดเลยเฮ้ย นอนดีกว่าเอ้ย
ไอ้น้ำอยู่ไหมน้ำไอ้น้ำ
เฮ้ยใครมันตะโกนเรียกวันนี้ เมื่อคืนนอนดึกอยู่
เฮ้ยไอ้น้ำเพื่อน love วันนี้อากาศดีไปแว้นกันดีกว่าไป
โอ้ยมิวเอ้ยเมื่อคืนดูกับบูมเป็นเช้าเลย ไม่ไปไม่ไปไว้เพื่อนสองวันติดแล้วเนี่ย
เฮ้ยถ้าเองไม่ไปอ่ะเดี๋ยวจะแว้นหน้าบ้านเองทั้งวันเลยนะเว้ย
จะทำแล้วก็ทำไปไปไปไหนก็ไปไป
โอ้
โอ้คนอยากจะนอน เฮ้ยแหวนจริงด้วยนอนในบ้านไม่ได้วะ เฮ้ยอีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่เลย เป็นอะไรวะเนี่ย จะนอน ใครโทรมาวะ ฮัลโหล อะไรบูมนี่ตีสองนะเว้ย เรื่องอะไร ฮะบอลเหรอเฮ้ยลืมเลย ไหนวะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงขอบคุณมากเพื่อนที่มาเตือน เลี้ยงตัดมาแล้วก็เย่งเย่งสวย ปั่นของโค้งเข้าเลยเมื่อกี้ปั่นของโค้งเลยเมื่อกี้ปั่นของโค้งโคตรโหดเลยสองศูนย์แล้วเว้ย
อ้าวต้นน้ำหาจนทั่วเลย ทำไมนอนนี่อะลูกต้นน้ำ
อ๋อ
อืม
อ๋อพ่อกลับมาแล้วเหรอครับ
เออ อย่าบอกว่าเมื่อคืนไม่ได้นอนนะลูก
นอนนะพ่อผมแค่ทำรายงานกับบูมมันดึกเฉย
ไม่ต้องโกหกพ่อเลยเมื่อเช้าพ่อเจอบูมก็หลับที่สนามเหมือนกัน เขาบอกว่าดูบอลกับต้นน้ำนี่แหละ
ๆก็เมื่อคืนมันเดือดอะพ่อเบลเยียมเจอกับญี่ปุ่นอะผมก็ต้องดูดิพ่อ
อ่ะไปแล้ว
เออพ่อพ่อเอ้ยง่วงง่วงง่วง
อ่ะเข้าบ้านลูก
ครับ
อ้าวคุณตี
อ้าวคุณป้าสวัสดีครับ
มาแล้วเหรอคะ
อ่ะสวัสดีครับคุณพีมีอะไรหรือเปล่าครับ
เออ ค่ะ เออ
อ้าวจะไปไหนล่ะครับ
อ๋อพอดีว่าจะไปซื้อของปากซอยนะคะ
ฮะปากซอยมันไกลนะครับฝนก็จะตกแล้ว ผมว่า ให้ต้นน้ำปั่นจักรยานซื้อให้ดีไหมครับ
ฮะพ่อ
เอ๊ะต้นน้ำมีอะไรหรือเปล่า
อ๋อไม่มีครับไม่มี
อ่าง่วงสิท่าสมน้ำหน้า นอนดึกดีนักไปปั่นจักรยานไปปากซอยเลย
โอ้พ่อก็ญี่ปุ่นมันชนะต้องดูดิ
ขอบคุณมากนะคะต้นน้ำ
ครับ ไปก่อนนะครับคุณป้า
เออไปเร็วๆนะลูกฝนจะตกแล้ว
ครับ อีกครึ่งชั่วโมงแล้วกลับมาครับคุณป้า
เออเออเออ
อะไรกันวะ บูม มีอะไร ฮะบอลอีกแล้วเหรอ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไหวเอาแค่นี้นะโอ้ยอะไรมันเนี่ย